คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการคิดคำนวณวิเคราะห์ตัวเลขโดยคำนวณจากสถิติย้อนหลังเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแอดต้อมเหรียญสลึงนะคะ คลิปนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะจะมาในแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะประจำวันจันทร์ที่ 17 ตุลาคม 2565 นะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ผล รางวัลของหวยลาวพัฒนาเบิ้ลทั้งอาทิตย์นะคะ แอดก็รอดูแนวทางก่อนนะคะถ้าจะลงไปก็ อาจจะผิดพลาดนะทำให้ FC สมาชิกทั้งหลาย เสียเงินเสียทองกันไปเนาะ วันนี้จะเบิ้ลอีกไหมนะคะ เราต้องรอดูผลกันนะคะ สำหรับแนวทางในการคิดคำนวณวันนี้นะคะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะคะ แอด คำนวณย้อนหลังได้อย่างสวยงามนะคะแต่ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะคะต้องรอดูผล ตัวเลขนะคะคำนวณมาจากสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เรามาเริ่มกันที่ ปักหลักกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะมาดูชุดสรุปกันนะคะไปดูปักหลัก 10 บนกันก่อนค่ะ เรามาดูปักหลัก10 บนนะคะสูตรเราจะใช้หลักร้อยบวกกัน3ครั้งบวกหลักหน่วย1ครั้งบวก2คงที่นะคะสูตรนี้จะเป็นสูตรคู่คี่นะคะแอดย้อนหลังไปให้ก็เดินมาอย่างสวยงามนะคะ เรามาดูการคำนวณกันนะคะสูตรเราใช้หลักร้อยบวกกัน3ครั้งบวกหลักหน่วย1ครั้งบวก2คงที่เราคำนวณได้913 9153ผลรางวัลออก6 1 1 3 6 1เข้าที่10บนงวดต่อมาคำนวณได้1375ผลรางวัลออก8 1 1 8 8นะคะ1เข้าไปที่10บนมาตัวเดิมนะคะ1 1งวดต่อมาค่ะคำนวณได้7931ผลรางวัลออก2 7 7 1 2เบิ้ลเรียงกัน3วันทั้งอาทิตย์เลยนะคะเรามาดูการคำนวณของวันนี้นะคะวันนี้ จะมีติดเบิ้ลมาไหมเนาะ ก็เป็นวันๆอยู่นะคะ เราไม่ได้ไป หมุนลูกบอลเนาะเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะอันนี้ก็คำนวณ จากตัวเลขสถิติเท่านั้น สูตรเราใช้หลักร้อยนะคะบวกกัน3ครั้ง2บวกกัน3ครั้งได้6 6บวก7เป็น13 13บวก2เป็น15ใส่5 5บวก2เป็น7 7บวก2เป็น11ใส่1 1บวก8เป็น9 10บนนะคะเราคำนวณได้5 7 1 9ตัวนี้เป็นสูตร คู่คี่นะคะสำหรับสูตรอีกสูตรหนึ่ง เราใช้หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยบวก4คงที่นะคะตัวนี้ก็จะเป็นสูตรคู่คี่เหมือนกันตัวนี้ก็เดินมาเหมือนกันก็คือสรุปว่าแอดก็เลย สูตรที่2นะคะสูตรที่2นี่ คำนวณได้3 5 7ถ้าชนจริงๆ2สูตรนี้3 5 7ชนกันที่เลข5กับเลข7นะคะแอดก็เลยนำเป็นทั้งหมด5ตัวเป็นเลขคี่เลยนะคะ10บนใช้เป็นเลขคี่นะคะเราไปดูหลัก หน่วยบนกันต่อค่ะ หน่วยบนนะคะหน่วยบนสูตรเราใช้หลักร้อยบวกกัน3ครั้งบวกหลัก10 1ครั้งบวกหลักหน่วย1ครั้งบวก1คงที่เราคำนวณได้1378ผลรางวัลออก6 1 1 3 6 1เข้าไปที่ หน่วยบน เมื่อต่อมาคำนวณได้1378ผลรางวัลออก8 1 1 8 8 1ก็เข้าไปที่หน่วยบนนะคะงวดต่อมาคำนวณได้7934ค่ะผลรางวัลออก2 7 7 1 2 7เข้าไปที่หน่วยบนนะคะ มาดูการคำนวณของวันนี้กันค่ะ2บวกกัน3ครั้งได้6นะคะ6บวก กับ14ก็ได้20 20บวก1เป็น21นะคะใส่1 1บวก2เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก1เป็น8หน่วยบนนะคะเราคำนวณได้1378ค่ะ เราจะไปต่อกันที่ปักหลัก10ล่างกันนะคะ10ล่างนะคะ10ล่างสูตรที่1นะคะสูตรนี้ แนะนำมาให้ดูเป็น2สูตรนะคะเราไม่รู้ว่าสูตรไหนจะเดินนะคะแต่สูตรนี้จะเป็นสูตรที่แอดคำนวณจากคลิป ก่อนๆนะคะรู้สึกว่าแอดจะลงให้สูตรนี้นะคะ ก็ยังเดินอยู่นะคะอันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะเรามาลอง คำนวณกันค่ะสูตรเราใช้หลักร้อยนะคะบวกกัน2ครั้งบวกหลัก10ล่าง1ครั้งบวก7คงที่คำนวณได้390นะคะ ส่วนสูตรที่2เราคำนวณได้349 2สูตรนี้ชนกันที่3และ9นะคะผลรางวัลออก6 1 1 3 6เข้าไปตัวชนนะคะเข้าไปที่3งวดต่อมาคำนวณได้289สูตรนี้คำนวณได้783ชนกันที่เลข8ตัวเดียวนะคะเข้าไปที่10ล่าง88งวดต่อมาคำนวณได้178สูตรนี้คำนวณได้561ชนกันที่เลข1ตัวเดียวนะคะผลรางวัลออก2 7 7 1 2 1เข้าไปที่10ล่าง2สูตรยังเดินนะคะ มาดูงวดนี้กันค่ะ2บวกกัน2ครั้งได้4 4บวก1เป็น5 5บวก7เป็น12ใส่2 2บวก6เป็น8 8บวก1เป็น9เราคำนวณได้289นะคะสูตรนี้นะคะสูตรที่2นี้เราใช้หลักร้อยคูณ4นะคะ 2 4 เป็น8นะคะ2 8บวก3เป็น11ใส่1 1บวก1เป็น2 2บวก5เป็น7 10ล่างเราคำนวณได้1 2 7นะคะถ้าเรานำ2สูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่เลข2ตัวเดียวนะคะ10ล่างนะคะ เราจะไปต่อกันที่หน่วยล่างหรือว่าหลักร้อยบนกันค่ะ มาดูหน่วยล่างกันค่ะ หน่วยล่างนี้เราใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งนะคะบวก4คงที่คำนวณได้4 6 9ผลรางวัลออก6 1 1 3 6 6เข้าไปที่หน่วยล่างนะคะงวดต่อมาคำนวณได้6 8 1ผลรางวัลออก8 1 1 8 8 8เข้าไปที่หน่วยล่างงวดต่อมาคำนวณได้0 2 5ค่ะผลรางวัลออก2 7 7 1 2 2เข้าไปที่หน่วยล่างนะคะ เรามาดูการคำนวณของงวดนี้กันค่ะ2บวกกัน2ครั้งได้4นะคะ4บวก4เป็น8ใส่8 8บวก2เป็น10ใส่0 0บวก3เป็น3หน่วยล่างเราคำนวณได้803ค่ะ เราจะไปดูชุดสรุปกันเลยนะคะสรุปบนสรุปล่างค่ะ เรามาดูชุดสรุปนะคะสรุปบนสรุปล่างของหวยลาวพัฒนาวันนี้กันนะคะเด่นบน2สูตรแอดเด่นไปที่93กับ567นะคะ2สูตรนี้ไม่ชนกันนะคะสามารถจับมัด วินกันเป็น2ตัวบนได้นะคะ ปักหลักนะคะปักหลักเราคำนวณได้เป็นเลขคี่นะคะ5791เน้นไปที่4ตัวนี้ ถ้าใครรักชอบอีก ตัวหนึ่งคือเลข3ก็นำมาพิจารณากันได้นะคะหน่วยบนเราคำนวณได้1378เผื่อว่าเลข3มาจะเป็น เลขเบิ้ลก็จะเป็น33เนาะ3377อย่างนี้นะคะ แอดนำ2สูตรนี้นะคะมาจับมัด10บนกับ10ล่างจะได้ทั้งหมด16ชุดนะคะ16ชุดนี้แอดเน้นไปที่53กับ73ส่วน3ตัวนะคะ3ตัวเน้นไปที่053 353 073และ853นะคะ ส่วนตัวที่ แอด ชอบนะคะก็จะมีตัวนี้นะคะ853มาดูล่างกันค่ะล่างแอดนำเด่นล่าง3สูตรนี้นะคะมาจับมัดชนกันก็จะชนกันที่2และ8นะคะ2และ8ส่วน10ล่างนะคะ10ล่างของเราชนกันที่เลข2ล่างเด่น2นะคะ จับมัดกันจะได้9ชุดตรงนะคะ28 20 23 88 80 83 98อันนี้เป็น90นะคะตัวนี้จะเป็น90เนาะเขียน8 98ย้ำ2ครั้ง98จะมาหรือเปล่าเนาะ ตัวนี้เป็น90นะคะ93ทั้งหมด9ชุดนี้แอดเน้นไปที่3ชุดนี้นะคะเพราะว่าเน้นไปที่ปักหลัก10ล่างที่เลข2ก็จะเป็น20 23 28พิเศษสุดนะคะ20กับ28นะคะ ส่วน4ตัวเนาะ4ตัวลองจับมัดกันอีกครั้งก็จะได้2853 2053 2073และ2353นะคะ เน้นไปที่2853แล้วก็2053เนาะ2ชุดนี้ก็ขอให้สมาชิกได้พิจารณากันนะคะตัวเลขก็มาจากการคำนวณนะคะแอดก็พยายาม คำนวณให้ดูว่าตัวเลขมาจากไหนนะคะไม่ได้มโนขึ้นมาเนาะ ส่วนจะ ผลรางวัลจะออกตามที่แอดคำนวณหรือไม่นั้นก็ไม่อาจทราบกันนะคะเป็นการคาดเดาคะเนกันนะคะขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ